ก็ ส่วนตัว วี เจ แด็ชก็อยากย้ำทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ พวกที่ลองของหรือว่า อยากมาลองดีหรือท้าทายพวกสิ่งพวกนี้นะครับ อย่างหนึ่ง วี เจ แด็ชแนะนำเลยวิธีการเอาตัวรอดเลยนะ จากพวกเนี้ย คุณต้องมอง มองพวกเขาเหมือนมนุษย์ปกติ นะครับ คืออย่ามองว่าพวกเขาเป็น คือผมจะไม่ใช้คำว่าผีอ่ะ ผมจะใช้คำว่าดวงวิญญาณ ดวงจิต อ่ะ ดวงจิตดวงหนึ่งที่ล่วงลับไปแล้ว นะครับ ซึ่งคำว่าดวงจิตนี่ก็คือหมายถึงว่าผู้ที่ ลาลับจากโลกไปแล้ว โดยไม่มีชีวิตอยู่ต่อ นั่นคือดวงจิต บางคนผีส่วนมากมันมาจากการแต่งนิยาย แต่ดวงจิตนี่คือพุทธใช้มาตั้งนานแล้ว เอาล่ะครับ ซึ่ง วันนี้เรื่องเล่าความเฮี้ยนความหลอนเรื่องผีเปรตแห่งวัดสุทัศน์นะครับ จุดเริ่มต้นมาจาก เอ่อ เป็นการ เกิดโรคระบาดโรคหนึ่งที่ดังที่สุดในประวัติศาสตร์ไทย แล้วทำให้คนสมัย อยุธยานั่นก็คือกรุงเทพนะปัจจุบันนี้นะครับ เสียชีวิตไปนับหมื่นนับแสนคนเลยก็ว่าได้ ซึ่ง จุดเริ่มต้นมันอยู่ที่ปีพศสองสี่ห้าหกนะครับ เป็นสมัยที่ โรคหากระบาดขึ้นร้ายแรงมากที่สุดแล้ว คนใน อยุธยาทั้งหมดเนี่ย ก็คือ เจ็บป่วยล้มตายเพราะโรคนี้มาก ก็วัดเนี่ยก็เป็นวัดหนึ่งที่เอาศพมากอง ซึ่งวัดเนี่ยมีกฎอย่างหนึ่งก็คือไม่เผาศพ ก็คือเขาใช้วิธีการฝังในสมัยก่อน เพราะว่าแล้วศพเนี่ย การที่จะนำศพเข้ามาเนี่ยต้องนำเข้ามาจากฝั่งคุกเก่า แต่เนื่องด้วยว่ากับว่าสถานที่วัดกับพื้นที่วัดเนี่ยไม่เอื้ออำนวย ก็เลยเกิดการดองศพขึ้นมา ก็คือตรงคุกคุกสมัยก่อนนี่จะอยู่ฝั่งนู้น ตอนนี้เป็นสวนลุมพินีนาถแล้วครับ ซึ่งคุกเนี่ยก็คือขังผู้ต้อง เอ่อผู้ที่ทำผิดกฎในแผ่นดินไทย แล้ว พอเกิดโรคระบาดเนี่ย พวกพระแล้วก็พวกโยมทั้งหลายเนี่ย ก็เลยเอาพวกที่เป็นติดโรคห่าเนี่ยไปไว้ที่บริเวณคุก นะครับ พอเอาไปไว้เนี่ย โรคโรคที่มันระบาดอยู่เนี่ย มันก็กระจายเข้าคนในคุกหมด แล้วก็เกิดการเสียชีวิตมากขึ้นในคุก แล้วเรื่องเนี่ยเป็นตำนานมากที่สุดก็คือดวงวิญญาณเมื่อ สิ้นชีพโดยไม่รู้ตัวอย่างเงี้ยโรคหาเนี่ยบางคนแบบว่ากูตายไม่รู้ตัว บางคนก็บาปแล้วก็ตายด้วยโรคหาเนี่ยมันก็เกิดแบบว่ากระบวน เขาเรียกกงล้อกรรมเอ้ยกงล้อกรรมขึ้นมากงล้อบาปขึ้นมาโดยอัตโนมัติโดยที่เขาไม่รู้ตัวด้วยซ้ำก็เลยเกิดเป็น เปรตมั่งเป็นผีมั่ง ถามว่าปัจจุบันนี้ยังมีไหมยังมีเพราะว่าเขายังติดสถานที่นี้อยู่ ซึ่งที่ที่เขาตายเนี่ยก็คือที่ตรงนี้ นั่นเองแล้วคนที่เห็น เปรตวัดสุทัศน์เนี่ย ไม่ใช่มีแค่พวกผมพวกเดียวนะครับที่ มันมีเคยมีข่าวที่ดังๆเลยสมัยยุคผมเด็กๆเลยนะ ก็คือเห็นเป็นสองตัวแต่ที่จริงอ่ะเปรตวัดสุทัศน์อ่ะไม่ได้มีตัวเดียว มีหลายตัว ฉะนั้นคุณอย่าสุ่มสี่สุ่มห้าว่ามีแค่สองตัว ตัวเดียวมั่งไม่ใช่เปรตวัดสุทัศน์อ่ะมีเป็นพันเป็นหมื่น เพราะว่าคนบาป ตายไปเนี่ย บางคนด่าพ่อด่าแม่ทุบตีพ่อแม่แล้วตายด้วยโรคหาเนี่ยก็เกิดเป็นเปรต นั่นก็ถือว่าตายแล้ว
เออ ชัดเลย